อ่ะ แดงแดงแดง อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลกเนาะครับว่า มื้อนี้พามาในป่า ท่านผู้ชม ป่าใดฮู้จักบ่ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ท่านผู้ชมเข้าเลขเซียมซีหรือเลขธูปก็ไปเบิ่งย้อนหลังเอานะครับเด้อ เพิ่นให้เข้าครับ พ่อทองแหล่ได้ต้องได้มาตาม อันนี้สวยแล้วล่ะ ยามมื้อเช้าสวยแล้ว ง่ายแก่ๆ อ่ะ นี่แหละครับเด้อ มื้อนี้มากับพี่ใหญ่ 5 กก 6107 อะไรเกิดขึ้นได้นะครับเด้อ ศิลปินเดี่ยวคือเก่า นะครับเนาะ ไป มื้อนี้ไปขอโชคขอลาภกันนะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ไปท่านผู้ชม ไปตามไปขอเพิ่นต่อ เพิ่นให้เข้า ปู่ฤาษีกัดเหล็ก บ่แม่นธรรมดาครับ งวด 1 สิงหานี่สิไปตาม สิไปขอเฉพาะช่องใดมันเข้านะครับเนาะ ช่องใดเข้าแล้วก็สิไป ช่องใดบ่ให้เข้าก็สิบ่ไปตาม งวดนี้ล่ะ อ่ะ ไปสินี่ มาท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ ศิลปินเดี่ยวมาคือเก่า เตรียมยากันยุงมาพร้อม มาทาแขนทาขา โอ้ย เจ้า โอ้ย ยังล่ะ โอ้ย แม่งสั่นตัวเนาะ อันนี้คนเคยเว้าไหม นี่ครับเด้อ นี่ครับเด้อ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้ศักดิ์สิทธิ์ดูแลในดงใหญ่ป่าใหญ่ ผู้ใดมาหาเห็ดมาหาหยังกะซาม จมปากจมคำฮอดเพิ่น เพิ่นก็ให้ติดไม้ติดมือไปนะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม ไปส่องเบิ่งกันนะ มีหยังแหน่ มีอยู่นี่ หางประทัดนี่ เดี๋ยวเลิกรายการ ผมสิส่องให้เบิ่ง คนละแค่แหละ ไปจังว่ากัน มีหยังกันนะ อยู่ในจานนี่ คือตัวเลขสิพี่ ฝนตก เอ้า ท่านผู้ชม ไป ผมตั้งหัวไร่ครับ อ่ะ ไปครับ ไปขอโชคขอลาภพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ แสดงว่าเสียงชาวบ้านเพิ่นมาหาฟืนหาหยังนะครับเนาะ อ่ะ ไป พ่อทองแหล่เจ้า หน้าที่ของเจ้าคือขอโชคขอลาภให้หมู่เพิ่น ครับ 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 โอ้ย ก็นะ อ่ะ สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก ท่านผู้ชม มางวดนี้มาตามต่อปู่ฤาษีกัดเหล็กนะ งวดที่ผ่านมาก็มาขอขอบคุณเพิ่น เพิ่นให้เลขเซียมซีหรือให้เลขธูปผมก็จำบ่ได้เนาะครับเนาะ เพิ่นให้เข้าครับงวดที่ผ่านมา 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เพิ่นให้เข้าเนาะครับเนาะ มาที่นี่มาตามต่องวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 มาตามต่อให้หมู่เจ้าเพิ่นใจดีใจงามเนาะครับเนาะ เอาต่องวดด้วยมาที่นี่มาท่านผู้ชม มากราบมาไหว้ส่งกินส่งหยังมา พร้อม พ่อทองแหล่คนเดิม ค่อยสวัสดีหมู่เจ้าไปก่อน มันเป็นสิตัวละลืม เนาะ สวัสดีแล้วนะอ่ะมาท่านผู้ชม สวัสดีอีกเทื่อนึงก็สิเป็นหยังล่ะบ่บาปดอกพอต้องเลียสวัสดีครับ พ่อ โอ้ยบัดที่นี่มาตั้งใจขอโชคขอลาภเพิ่นคักๆกันนะ พอต้องแลคนเดิมครับครับครับ ปู่ ฤาษีกัดเหล็กผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ดูแลได้ดงในป่า บ่ว่าศาลใดท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งนะครับว่าคันพอต้องแลถิ่มช่วงไปโดนๆแน่ จังกลับมาหาเพิ่นนี่แหละครับคือเขาแน่นอนนะครับนะ งวดที่ผ่านมา ปู่ดาบดำกับเขานะครับนะท่านผู้ชมปู่ฤาษีดาบดำกับเขา มึงได้เขาก็ไปตามไปถามเพิ่นต่อคือเก่าพอต้องแลคนเดิมแล้วครับเนาะ เชิญปู่ฤาษีกัดเหล็ก มาดื่มน้ำดื่มในขนมนมเนยครับ ผมพอต้องแลคนเดิมซื้อมา ให้ปู่นะครับเนาะ คือให้เขาสองตัวหนึ่งเนาะ ผมสัญญาว่า ก็บอกกับปู่ว่า ผมเคยสัญญาอยู่ดิ คันเข้าสามตัวนี่ผมสิอาหารการกิน ของหวานของข้าวมาให้พอทั้งแรกก็เว้าแล้วนะครับเนาะ มาท่านผู้ชมเรามาขอมาเบิ่งพร้อมกันไปสร้างการแล้วเขาเนาะบัดที่นี่ ขอเรียกเซียมซี่กับเรียกถูกคือเก่าแล้ว นะครับเนาะสามตัวและสองตัวคือเก่าแล้วผู้เจ้า นี่ละขนมข่อย โอ้ กินขนมขับเคี้ยวโอ้คบเคี้ยวกันนะ มาที่นี่ สิเริ่มจุดเทียนจุดหยังกันล่ะใช่ล่ะ สิว่าข่อยลืมไฟเด้อหัวตาตะตัวบัดที่นี่ พ่อใหญ่นี่เซียนสิลืมไฟเด้นี่ ลืมเด้อเบิ่งคัก เบิ่งคักคักแล้วก็เบิ่งคักคัก เบิ่งคักคักแล้วก็เบิ่งคักคัก แม่นอีหลีติ โอ้ อยู่รถครับลืมลงมาเดี๋ยวไปเอาก่อน ไปมาที่นี่ไปขอเพิ่น โอ้ยไฟก็อยู่รถลืมมาลงมา ไปท่านผู้ชมมาที่นี่ มาจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ บอกกล่าวเพิ่นปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้เพิ่นดูแลในป่าแห่งนี้ชาวบ้านเพิ่นก็มาเก็บเห็ดมั่งบ่หาฟืน นี่แหละครับชีวิต ภาคอีสาน ฟืนมันก็ประหยัดตัว ถ่านแพงเนาะถ่าน บัดทีนี้มาขอต่องวดเลยนะครับเนาะ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ให้โชคให้ลาภเพิ่น มันมาแล้วครับเด้อ สิมานี่ โอ้ย โอ้ย เจ้าก็ได้ พอต้องเรีย พอนะ ตอนน้องมือใหม่ไฟไหม มาท่านผู้ชมมาที่นี่ มาว่ากัน มาบอกมากล่าวเพิ่นก่อน พร้อมไข่นะครับเด้อ มาบอกมากล่าวพร้อมค่อย ก็มีชาวบ้านเพิ่นพอได้ปกปกเปกเปก พอได้เป็นหมู่อยู่ครับ เพิ่นก็มาฟันฟืนหาฟืนแถวนี้ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะ เด้อปู่เอ้ย บัดทีนี้งวดที่มานี่เอาคักๆเด้อ วันที่ 1 สิงหานี่ ให้โชคให้ลาภผู้เพิ่นทำมาหากินลำบากคักๆ ผู้ใดเพิ่นบ่ทันได้งวดที่ผ่านมาก็ให้เพิ่นได้งวดนี้ ผู้ใดเพิ่นได้งวดที่ผ่านมาก็ให้เพิ่นได้งวดนี้อีกนะครับเนาะ ปู่ฤาษีกัดเหล็กใจดีใจงาม ผู้ข้าพาเอฟซีผู้เพิ่นทำมาหากินลำบากหนีร้อนมาพึ่งเย็น มาพึ่งปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับเนาะ อยู่ในป่าดงใหญ่แห่งนี้ ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าใส่ 10 บ้านซาห้าบ้านลือนะครับเนาะ ตาทิพย์หูทิพย์ ฮู้ล่วงหน้า มาท่านผู้ชมมาที่นี่มาบอกมากล่าวพร้อม พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้เพิ่นมีชื่อเสียงก้องไกล 10 บ้านซาหาบ้านลือ ฮ้ายกวดหนีดีกวดใส่นะครับเนาะ ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม พา FC ของพ่อทองแหล่ทั่วโลก มาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผมพ่อทองแหล่คนเดิมขอขอบคุณปู่ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขอขอบคุณปู่ที่ให้โชคให้ลาภเขาเป็นเลขเซียมซี ให้เขานะครับเนาะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มาคารวะปู่ มาขอบคุณปู่แทน FC ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภกับปู่ บัดที่นี่งวดสิมานี่ มาเที่ยวนี้ก็คือมาขอโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 คือเก่า สามตัวและสองตัวเป็นรางวัลใหญ่นะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 มาหาปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์ใจดีใจงาม สงสารคนผู้เพิ่นทำมาหากินลำบาก ขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัว แล้วก็หลังจากผมกล่าวจบ ผมก็สิเชิญปู่ฤาษีกัดเหล็กมาหยิบเลขธูปให้แก่พวกผู้ข้า เป็นเลขท้ายเป็นรางวัลใหญ่นะครับเนาะ สามตัวให้หยิบอันหนึ่ง ผมก็สิขอขอบคุณปู่ล่วงหน้า ปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์ บุญบารมีสูงส่ง ประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้แก่พวกผู้ข้างวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ให้ประทานให้ผู้ข้าสามตัวและสองตัวปังๆ ให้มาสามตัวโลดตรงๆ เลย ผู้ข้าก็เคยได้เว้าแล้ว จัดอาหารการกิน จัดอาหารการกินเหล้ายาปลาปิ้งมาถวายปู่ ขอให้ได้สามตัวเด้ นะครับเนาะ ให้ FC เพิ่นได้สามตัวเลย เลขท้ายรางวัลที่ 1 และเลขสองตัวล่าง ให้เข้าทั้งสามตัวสองตัวตรงๆ ปู่ฤาษีกัดเหล็กสิกินหยังผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม คันเป็นไห้คือจังผมว่าจัดมา ผมก็สิจัดอาหารการกิน อาหารหวานข้าว เหล้ายาปลาปิ้งมาถวายปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์ในกลางดงกลางป่า ผมหวังว่าปู่ฤาษีกัดเหล็กสิโปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้แก่พวกผู้ข้างวดนี้ สาธุ มาท่านผู้ชม ปู่ บัดที่นี่ก็ผมก็สิเชิญปู่มาหยิบเลขธูปให้หมู่เจ้าเบิ่ง แล้วก็มาจุดเบิ่งพร้อมกันนะครับเนาะ มาปู่ เชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้าหนึ่งนะครับเนาะ ที่ไปฝากไปต้อน FC ผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ เอา ขอเดียวนะครับนะ แน่งแน่งบาด เพิ่นหยิบให้กระเด็นไปทางตะเวนออก ก็ฮู้ตัว ทิศตะวันออก ก็ออกเลขตัวเนาะ มาบัดที่นี่ปู่ บัดที่นี่ผมสิทำการจุด ให้หมู่เพิ่นเบิ่งพร้อมหน้าพร้อมตากันว่าปู่สิให้เลขตัวใดเบิ่งพร้อมกันเลยทั่วโลกเนาะครับเนาะ เด้อครับเด้อหลังจากผมจุดเลขธูปแล้ว ผมก็สิเชิญปู่ จะฟ้าวขึ้นไปเทิงบนลังนะครับเด้อข้าวเดียวนี่ กินน้ำกินในก่อน สูบหวานสูบยามื้อนี่ละวะ ยังคอยหยิบให้ผู้ขาก่อนมอบรางวัลใหญ่ให้ผู้ขาก่อนสามตัวกับสองตัวนี่เนาะปู่เนาะ ครับครับเดี๋ยว ผมจุดธูปอยู่ใกล้ที่แล้วแล้วล่ะนี่เนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นมีหน้าที่ฟันฟืนเพิ่นทำมานี่แหละครับอาชีพไผอาชีพมัน เข้าน้ำตาปลาก็แล้วเราพอเราถามเพิ่น ก็ว่างๆก็มาหาฟันฟืนไป ไปเตาหยังไปเพิ่นว่าเพิ่นว่าอ่ะนะครับเนาะ นี่ก็อยู่ซื่อเพิ่นว่าเพิ่นว่าไม่ได้ดอกครับว่าหาแนวไหนหาตัดเอาไม้ฟืนถามเพิ่นไม่เต็มตรงเตตายหักหยังนั่นละเก็บเอาเพิ่นว่าเพิ่นว่าอ่ะดีนะครับเนาะเป็นประโยชน์ ฟันแน่อันไหนตายหมาตายค่าต้นเพิ่นก็ฟันเอาดีนะครับเนาะ ธรรมชาติอยู่กับสิ่งธรรมชาติท่านผู้ชมมาที่นี่ หมู่เจ้า มาเบิ่งเลขเซียมซี่ว่าเพิ่นสิหยิบให้ตัวใดตัวเนาะครับเนาะ สาธุเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ขากสิมาขอเลขเซียมซี่สามตัวให้ปู่หยิบให้ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นกำลังชมอยู่เบิ่งทั่วหน้าทั่วตากันนะครับเนาะปู่คือคิ้วๆอิหยังนอกข่อย จักละ ให้เบิ่งทั่วหน้าทั่วตากันอ้าว ขอเชิญปู่หยิบเลขไทยรางวัลที่หนึ่งให้แก่ผู้ขางวดประจำวันที่1สิงหาคมพศ2567หมายเลขของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เชิญครับท่านเอ้า แหน่งแหน่งแหน่ง หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่ฤาษีกันเหล็กหยิบให้หมายเลข อึบอึบพอนะหมายเลข9ครับ งวดนี้หมายเลขเก้าหมายเลขตะเลขเก้าเอาหมายเลขเก้าดีครับนะปู่ฤาษีกันเหล็กเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเพิ่นให้หมายแรกคือหมายเลขเก้าอ่ะปู ต่อจากหมายเลขเก้ามาตัวที่สองของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะอ่ะ ตัวที่สองของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปูจัดหนักครับเอ้า แน่งแน่งแน่งหมายที่สองของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่ฤาษีกัดเหล็กหยิบให้หมายเลข 7ครับ ร่วมกัน9 7 9 7คือห้านี่ คืองามแท้หมู่เจ้า9 7เลยนะครับนะบัดที่นี่ปู่ฤาษีกัดเหล็กหยิบตัวสุดท้ายตัวที่สามกันนะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่1สิงหาคมพศ2567เอาตัวตัดสินตัวที่สามต่อจาก9 7มาตัวตัดสินตัวที่สามต่อจาก9 7มาเชิญกับท่านปู่ฤาษีกัดเหล็กเอ้า นั่งนั่งนั่งตัวตัดสินตัวที่สามของเลขไทยรางวัลที่หนึ่งหมายเลข 1ครับ หมายเลขหนึ่งท่านผู้ชม คือร่วมกัน971 971 หรือ671เพราะว่า9กับ6ตัวเดียวกัน971หรือ671สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิกเท่านั้น FC ไม่ต้องเหลือทุกท่านนะครับ971บัตรที่นี่ขอสองตัวได้บัตรที่นี่ปูจัดนะครับบัตรที่นี่สองตัวล่างด้วยบัตรที่นี่สองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่1 สิงหาคมพศ2567ปูเอาแบบว่าต้องเก่าเลยนะไม้ล่างของสองตัวแรกเอ้าไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างปูฤาษีกันเหล็กหยิบให้หมายเลข 4ครับ หมายเลข4อันนี้คือสองตัวล่างไม่แรกนะครับเนาะเอามาที่นี่ปูต่อจากหมายเลข4มาเอาแบบว่าต้องกลับถึงกลับไปก็ไปเพิ่มอีกตัวเก่าบ่ได้ซื้อตัวใหม่ดิเพิ่มอีกในหลายเอาต่อจากหมายเลข4มาตัวตัดสินเลขสองตัวข้างล่างเชิญครับท่านเอ้าแน่งแน่งแน่งเลขตัวตัดสินสองตัวล่างตัวสุดท้ายต่อจากหมายเลข4มาปูฤาษีกันเหล็กยี่ไผ่หมายเลข หมายเลข 6 ครับ หมายเลข 6 ร่วมกัน 46 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 46 หรือ 49 นี่คือเลข 2 ตัวล่างปู่ฤาษีกัดไห้งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 อาคารเลข 3 ตัวเซียมซี 971 971 แล้วก็ 2 ตัวบนหันก็คือ 46 46 46 หรือ 49 46 46 49 49 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น FC พ่อทองแหล่ทุกท่านนะครับเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางนะครับนะ มาเก็บสัมภาระมาที่นี่ก็ทาเบิ่งเลขธูปตัวจุดไปแล้วหมู่เจ้า เดี๋ยว จัดหนักอีกละงวดนี่ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก หัวตะตะตัวเนาะครับเนาะ พ่อทองแหล่ฝันดีปันนี่ <laughs> ว้าว เนาะครับเนาะ เดี๋ยวว่ากันกันนะ เก็บสัมภาระก่อนข่อย สิงลืมเด้นี่ พ่อทองแหล่คนเดิมนี่ ลืมสิ่ง สิงลืม ลืมหยังติ ลืมไฟแช็ก ส่วนใหญ่สิเป็นไฟแช็ก ส่วนใหญ่ที่ว่าลืมๆ เนาะ อ้าว มาที่นี่ ถ้าลางเทื่อก็ซื้อมา บ่ทันได้พอคาวก็ไปหายไปหยังไป เวลาไปขอตามศาลต่างๆ เวลาสิเก็บสิ่งเก็บของ หาลางเทื่อมันก็ลืม หาลางเทื่อเป็นตาย้านแน่ คนคิงลุกฟ้าวไป เบิ่งของบ่ทั่วเนาะครับเนาะ ไป สิชวนหมู่เจ้ามาหยิบเบิ่ง อุ้มมาเบิ่ง มาเบิ่งขอแคลจักหน่อยกันนะ บ่ หลังจากเบิ่งขอแคลแล้วก็มาเบิ่งเลขธูป แล้วก็รออาลา ขึ้นต้นแล้วไปลำไม้ไผ่ เหลาลงไป เป็นได้เบิดหรือวะ ไม้ไผ่เนาะ เฮ็ดได้สารพัดตัว แล้วก็เนาะท่านผู้ชม มาเบิ่งพร้อมกันกันนะ ไปส่องเบิ่งขอแคล หางประถอกประทัดมีบ่ วางได้ซั่นน่ะ เนาะครับเนาะ ก็ได้เป็นยากระใส ก็ได้กินก็แซ่บนอนหลับตัว แนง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  ก็พ่อทองแหล่สิพาหมู่เจ้าไปส่องเบิ่ง ว้าว เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันกันนะ ครับ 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 เอา เบิ่งหน้า ยืนอยู่หน้าศาลปู่ก่อน อันดับแรกคือหางประทัดก่อนตัว ถึงนั่งๆ นี่หางประทัดตัวใดเนาะ 967 967 กับ 42 หางประทัด อันใดก็เกิดขึ้นได้เด้อครับเนาะ เบิ่งให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ นี่คือปู่หางประทัด ปู่ฤาษีกัดเหล็ก มีหยังอีกบ่เจ้า จักแล้ว เบิ่งไปเรื่อยตัว เดี๋ยว ผมสิส่องเลข นี่หยังอยู่จานนี่ มันเป็นไม้เป็นไม้ เบิ่ง นี่ เบิ่งแต่ที่แรกพุ้นละ เบิ่งเอาคักๆ นะ จานนี่ เอาครับ นี่นะครับ เป็นหมวกเป็นไม้หยังหล่นลงมา เป็นจานมาวางละเคละขายอยู่นี่ละ เอ้า แม่นหยังหมู่เจ้า แม่นเก้าบ่นั่น แม่น 93 บ่ 93 หยัง ฮือฮานี่ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ให้ตีเอา 93 หยัง 939 บ่ คือ 935 คือ 937 ให้เบิ่งเป็นแนวทาง นี่นะครับเด้อ แต่ว่าเลข 9 กับเลข 3 นี่ชัด ชัด ชัด บ่เป็นสัตว์ ครับ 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 ชัดก็ชัด เนี่ย สัตว์ก็ได้ดอกวะ ในคนเว้าบ่ คุณในคนเว้า แล้วข่อยเว้าบ่สัตว์เนาะ นี่เจ้าก็สิฮู้อยู่ตัว ข่อยเว้าบ่สัตว์ คนเรียนหนังสือบ่ป่อง ปึกปึก เอาไก่แลกออก ตัวหนึ่ง กับไม้ลำปอมัดหนึ่ง พอ เอา เบิ่งเอาอยู่ถ้วยนี่ ถ้วยหยังนอนี่ ครับนะ รุ่นอาจารย์เรียนเพิ่นเว้าฟัง เพิ่นเรียนหนังสือ อันนั้นก็เอาไก่แล้วก็คือกัน ไก่สองตัวกับไผ่หญ้าห้าไผ่พะนะ เพิ่นว่า อาจารย์เรียนเว้าฟัง ผู้นั้นปึกอย่างคักเด้ เอาผู้เพิ่นเว้านี่ ไก่สองตัวกับไผ่หญ้าห้าไผ่ อ่ะ ไปส่องเบิ่งแนวอื่นกันนะ <coughs> มาเบิ่งคักกันนะ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เอาถ้วยนี่ก่อนกันนะ อันนี้ครับเด้อ ถ้วย คุณถ้วย เบิ่งนะครับเด้อ เห็นหยังอยู่คุณถ้วยบ่ เป็นโชคเป็นลาภของหมู่เจ้า แคปไว้เด้อครับเด้อ แคปไว้ บ่อยากทวงปานใดดอก คันมันบ่สัตว์ แต่ว่าหมู่เจ้าอาจสิว่าสัตว์ก็ได้เนาะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ อันนี้คือศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับเนาะ อ่ะ จาน อ่ะ พ่อใหญ่จานตึงแล้วว่า เราบวชโดนนี่ จำพรรษาบ่ได้เด้นี่นะครับเนาะ เอา เบิ่งเอาสิหมุนให้ ได้ตัวไหนเนี่ย ดูนะครับ เขียนจังไดคือจั่งซั่นเลยครับเด้อ <coughs> ขออภัยครับ หมุนกันนะ หมู่เจ้าเบิ่ง รู้สึกว่ามีสามตัวอยู่ในอยู่หั่น ท่านผู้ชมเด้อ สี่หยังครับ พอต้องแลเห็น 493 หรือว่าเห็นสี่หยังนอ เบิ่งนี่เด้อครับเด้อ 423 บ่ เลขสามตัว 423 นี่คืออยู่จาน แคปไว้เด้อครับเด้อท่านผู้ชม สิว่าข่อยบ่ได้ทวงได้หยังเด้ หาเสียเป็นหยังบุญหยังคุณ บ่ได้ให้เฮาเห็นเนาะครับเนาะ อ่ะ อยู่ในถ้วยมาสินี่เจ้า พอทองเดิมคนแล ครับ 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 เบิ่งนะครับเด้อ มีหยังแหน่อยู่ถ้วยเนาะ เบิ่งเอา ซอยกันตัว พี่น้องกันแหม เดี๋ยวตัวใดก็บอกแหน่ เนาะครับเนาะ ข่อยเป็นพี่น้องแต่เจ้าแต่ยามใด พอทองแลคนเดิมจะมั่วเม่เว้าเด้อ ก็โอ้ย ให้เป็นแน่ถอ ให้เป็นแน่ถอครับ เป็นพี่น้องนี่ละ พี่น้องฮู้จักกันนี่ละ คือกันนั่นละ ประเทศไทยกับพี่น้องกันเบิดนั่นละ อ่ะ เบิ่งเอาครับ อันนี้ยังน้องพานทองตัวนี้ ว้าว พานทองในห้องแอร์สิ เพ่งบ่ จักแล้ว หมู่เจ้าก็ต้องเดินคนแลเจ้า เว้าไปเรื่อย ผู้ลางคนพูดไปเรื่อย อ่ะ ก็ธรรมดาครับนะ ตั้งจิตตั้งใจ เป็นเว้าไปนำ ถ่ายทำไปเบิ่ง พากย์ไปนำ หนัง เบิ่งหนังเจ้าบ่พากย์ หนังกึกติ สันตัว สมัยนั้นเขาพากย์เด้ พากย์หนังครับนะ อันนี้พอต้องแลเห็น 793 นี่ครับนะ ที่ส่องอยู่นี่ เห็น 793 ท่านผู้ชม เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ 793 หรือ 379 นี่ท่านผู้ชม คือพอต้องแลเห็น ท่วงอยู่หม่องนี้ละ หม่องต้นนา พอต้องแลส่องนี่ละ เอ้า นี่แหละครับ คนเฮาก็บ่ได้เว้าก็บ่ได้หัว ต้องเว้าครับเนาะ บ่เว้าก็บ่เข้าใจกัน บ่คุยกันก็บ่เข้าใจกัน เรื่องทุกเรื่องถ้าไม่คุยกันก็ไม่รู้เรื่องนะครับ อ่ะ เอฟซี พ่อทองแหล่ จานนั้นคืออยู่ไกลแท้เนาะ ไปจักแล้วก็เบิ่งเอาตัวเนาะ เห็นตัวใดเขายื่นมือไปเด่น เอาเบิ่งตามร่างปู่กันนะ ที่ผมเว้านี่ แต่ว่าที่นี่เลขหัวเข่าปู่นี่คือ 681 ท่านผู้ชม 681 เลขฉายาเพิ่น ฉายาปู่ ฉายาปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้เพิ่นบุญบารมีหลาย ดูแลในดงใหญ่แห่งนี้ ให้กว่านี้ดีกว่าใส่สิบพรรษาหาบาลือ โปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้แก่พวกผู้ข้า งวด 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 เด้อปู่นะ ปู่ฤาษีกัดเหล็กเอาสามตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมก็สิมาถวายอาหารการกินเหล้ายาปลาปิ้ง สัญญาก็คือสัญญา แต่ว่าต้องสามตัวเด้ ได้กินคักๆเลยสามตัวนี่ น้อยทองน้อยทิ้งมื้อนี้ให้เป็นขวดโลดตัว เอามาเบิ่งเลขธูปมาสินี่ จะเว้าหลายคนเด้นี่ ครับ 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 เดี๋ยวสิลืมเนาะ แน่ๆ นี่ครับนะ นี่คือเลขธูปปู่ฤาษีกัดเหล็ก เบิ่งพร้อมกัน ตัวไหน เดี๋ยว เอา เลขธูปปู่ฤาษีกัดเหล็ก งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 คือเป็นจังสัน <laughs> ตองห้า เหือนี่ เลขตองห้า แต่ว่าตัวบนนั่นรู้สึกว่าห้ามัน เฮ้ย เอาละครับนะ คือระหว่างเลขสามตัวนี่ <coughs> เอาสิว่าตองห้าจังได ตัวกลางนี่เบิ่งเป็น 3 นะครับนะ ตัวกลางนี่เป็นเลข 3 ผู้ลางคนก็สิเบิ่งเป็นเลข 5 ตัวกลาง ตัวเทิงนี่ผู้ลางคนก็สิว่า 5 เลข 5 ตัวนี้คืองามแต่ผู้ลางคนก็สิเบิ่งเป็นเลข 6 ตัวบนนะครับเนาะ บัดที่นี่พอท้องธงสิฟันแล พอท้องแลสิฟันธง เอา ผมสิฟันธงนะครับเด้อ ข้างบนนี่คือ อันดับแรกที่ฟันตัวนี้ก่อน 555 เลขห้าสามตัวเลย บัดเที่ยวที่สองห้ามันเพี้ยนไป 655 บัดที่นี่ ผมสิฟันธงอีกเทื่อหนึ่ง 535 535 นี่คือพ่อทองแหล่ฟันธง 535 หรือ 595 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอานะครับเด้อ ก็เห็นนำกันอยู่ เอา ผู้ใดเห็นจังใดก็คือจังซั่นล่ะ เห็นจังซั่นคือจังใด เอา บัดทีนี้พอลา ขานพร้อม นี่ครับเด้อ ก็สิขาน ก็สิพร้อมลาพร้อม นี่แหละครับเด้อ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้เพิ่นบุญบารมีอยู่ได้ดูแลในกลางดงกลางป่าแห่งนี้ มื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม พาเอฟซีหนีร้อนมาเพิ่งเย็นมาขอเลขปู่นี่ละ เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ผมขอขอบคุณครับ ที่ปู่ฤาษีกัดเหล็กให้แล้ว ท่านผู้ชม เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วครับนะ ปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผมก็พามาขอมาตามให้หมู่เจ้าแล้ว ผู้ใดได้งวดที่ผ่านมา ผมก็ขอดีใจกับท่านเนาะครับเนาะ ขอให้ผู้ท่านได้โชคได้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่ตลอดไป ได้รางวัลใหญ่ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ มื้อใดมื้อหนึ่ง งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาหมู่เจ้าไปกินข้าวงายข้าวเช้านั่นละนะครับเนาะ ให้หมู่เจ้าอยู่ดีสำบาย นอนหลับฝันดี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการ ทั้งไปทั้งกลับ สวัสดีครับ ไป พ่อทองเดิมคนแหล่ครับ